ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้ครับ ขายไม้เท่าไหร่ครับ
ข้าวจี่ 10 บาท ไส้กรอก 25 ไข่ปิ้ง 20
โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ ไม้บักเอฟเลย เอานี้หนึ่งไม้ครับ
ค่ะ
เอานี้หนึ่ง
ค่ะ
เอานี้หนึ่งครับ ป๊าด ทั้งใหญ่ทั้งยาว โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ โอ้ ไม้เดียวอิ่มคักเลย โอ้ ไข่ปิ้งก็เป็นตาแซ่บ ข้าวจี่อันบักใหญ่เลย ป๊าด
รับรองต้องกลับมาซื้ออีกแน่นอน
รับรองต้องกลับมาซื้อแน่นอน เพราะว่ามันแซ่บ
ค่ะ
โอ้ ร้อนๆ เลยครับ
ค่ะ ร้อนค่ะ
ทุกคนครับ ผมพามาดูครับ ข้าวจี่ ไส้กรอก ป๊าด
เป็น 55 ค่ะ
ป๊าด ไข่ปิ้ง 55 บาท ป๊าด
ขอบคุณค่ะ